เบิ่งแม่น้อง ดอกจุ่มๆ งามๆ นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่กำลังติดตามรับชมคลิปค่ะ พ้อกันคือเก่าค่ะ ในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม มื้อนี้นะคะ จะพาพี่น้องมากินนี่ค่ะ หมูแดดเดียวทอดนะคะเนาะ แล้วก็สิมีเห็ดระโงกนำค่ะ เบิ่งค่ะ หมูเฮาทอดมาใหม่ๆ หอมๆ มากเลยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็สิมีแจ่วพริกจี่ของเฮาคือเก่าเด้อค่ะ ผักของเฮาค่ะ บ่มีหยังมากมายค่ะ มื้อนี้สิมีแตงแล้วก็มะเขือเปราะเด้อค่ะเด้อ มาค่ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆ นำกันค่ะ โอ้โห เนื้อหมูทอดนะหอมเตะจมูกค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ มีข้าวเหนียวนำค่ะ มื้อนี้มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ จ้ำแจ่วกันค่ะ แจ่วพริกจี่เฮาคือเก่านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ กินกับอันนึ่งเห็ดระโงกค่ะ เห็ดระโงกงามๆ เลยค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดระโงกนึ่ง แซ่บ เบิ่งอยู่ เนื้อหมูแดดเดียวทอด มีทั้งหมดห้าไม้ค่ะ เบิ่งพี่น้องค่ะ เบิ่ง หอม หอมเตะจมูกคักค่ะ ทอดมาใหม่ๆ เลย เห็ดระโงกจุ่มๆ งามๆ มื้อคืนก็ฝนตกค่ะพี่น้อง ตกอยู่สั่นบักแฮง มาผู้เดียวคือเก่าค่ะ มื้อนี้น้องบ่ได้มานำ เพิ่นกินแล้ว หนูกินอิ่มก็สิไปล้างเห็ดคือเก่าหั่นล่ะ ล้างแต่เห็ดค่ะ ช่วงนี้หน้าเห็ดเนาะค่ะเนาะ <laughs> เบิ่งแม่น้อง ดอกจุ่มๆ งามๆ อยู่ เลิศ ผักงามๆ อยู่ คุยแจ่วค่ะ เบิ่ง หิวข้าวค่ะ กว่าจะเฮ็ดแล้ว เฮ็ดผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ พ่อกับแม่เพิ่นก็บ่ว่าง ฮ้อนคือเก่าค่ะมื้อนี้ค่ะ นี่พี่น้อง มีเสียงแมงฮ้องคือเก่าเด้อค่ะเด้อ บ้านอยู่ใกล้ภู ใกล้ธรรมชาติ <laughs> หมูแดดเดียว แซ่บ บ่เหนียว แดดออกอีกแล้ว หลุดมือ กินยามใดแซ่บยามนั้น เห็ดระโงก ดอกแบบจุ่มๆ งามๆ หวานจ่วยๆ ยำเข้าไป แดดส่องแล้วบัดนี้ <laughs> มาเด้อค่ะเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ แซ่บคักค่ะ แมงหวี่ เหงื่อแตกเหงื่อแตน ฮ้อนค่ะพี่น้อง ยามฝนก็ยังฮ้อน มันเอาสิฝนตกเด้น่ะ เอาหัวหอม เอากระเทียม เอาพริกไปจี่ มาตำใส่ปลาแดกแหน่จักหน่อย แซ่บค่ะพี่น้อง กินกับเห็ดนี่ อื้อหือ เข้ากันปานหยัง กินหลายๆ มันจั่งอ้วนเนาะ แมงก็ฮ้องดังดีคักค่ะ สิมีเสียงแมงเลยเด้อ ใส่ล่ะ แซ่บ หมูแดดเดียว นายก็ดำนาอีกแล้ว ฮอดยามดำนาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ที่เพิ่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูแบบดีใจมากเลยที่แบบว่ายามแบบว่าผู้ติดตามหนูขึ้นแบบเนี้ย ยามมีคนกดไลค์กดแชร์ให้หนูแบบขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องค่ะ หนูแบบเห็นแบบนี้แล้วมันแบบมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆแหมค่ะ หนูขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เพิ่นเบิ่งคลิปหนูนำ เบิ่งเลย งามๆเลยค่ะ ทอดมาใหม่ๆเลย กินง่ายๆนะคะเนาะ ไม่ต้องหยังมากมาย ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วค่ะ มะเขือแก่แล้ว ฮ้อนคัก คุยจั่งซี้ เห็ดระโงกนึ่งนี่ก็แซ่บคือกันนะคะเด้อ แกงก็แซ่บ นึ่งเอาก็แซ่บ นึ่งมาจ้ำแจ่วนี่แซ่บคัก สุดยอด ฝนตกแล้วคนก็เริ่มเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้ว เข้าฤดูกาลทำไร่ทำนาแล้วค่ะ ฤดูกาลบ้านเฮานะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้ก็สิตกคือเก่านั่นล่ะ เดี๋ยวแล้ว ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ฝนตกคือจั่งทางบ้านหนูอยู่บ่ <laughs> บ้านหนูตกแบบคู่มื้อเลยอะ ดอกสุดท้าย จูมงามดีคักเบิ่ง มาค่ะพี่น้องค่ะ อิ่มแล้วค่ะ บัดนี้กินเข้าไปบักหลายแล้ว เดี๋ยวสิขอปิดคลิปส่ำนี้นะคะเนาะ อิ่มแล้วค่ะ หมูนี่ก็สิไว้กินอันตอนแลงอีก แล้วก็เห็ดก็กินจนหมดไปถุงหนึ่งแล้วค่ะ หมดเลยเห็ดเนี่ย อิ่มแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้นะคะเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม บ่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจ เพจแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มให้หนูแน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ